ไม่อร่อย
แม่มันบอกไม่อร่อย
ไม่ต้องแดก
ไอ้บอสไอ้บอส
เขายังกลับบ้านไหน ฮะยังไม่กลับเหรอเอาก็ได้เดี๋ยวยืนเป็นเพื่อน ตัวเองไม่คุยกับเขาใช่ปะเลิกกัน งอน ไม่เอาอะไรเลยไม่ได้หรอ
ตบมาเข้าปากเลยตบไปที่
นุ่นตะหลิวจะทำด้วยเฮียลงมาเล่นอะไรกวยเอ้ย
ตายแล้ว
ทอดหมู
พ่อแม่มึงมีตังค์มึงก็พูดได้ แต่พ่อแม่กูจนอ่ะ กูก็พูดได้เพราะว่ากูไม่ได้เป็นใบ้กูก็พูดได้เหมือนมึงนั่นแหละเพราะว่าตอนเด็กกูก็เกิดมากูก็ร้องแว้แว้เหมือนมึงนั่นแหละก็เหมือนกันหมดทุกอย่างนั่นแหละก็คนเหมือนกัน
หมูหยองแม่ส่งมา ไม่เห็นอร่อยเลย
อยากเกิดก็เปิดมา
เปิดแล้วครับ
เอา เปิดทำไมพี่ครับ
กินนะ กินสิ อ่ะกินนะ ก็กินสิอ่ะเอาแล้วนะ แต่ระวังติดคอตายนะเออไม่กินก็ได้กินเถอะกินเถอะ
สบาย
ไม่เอาไม่เอา ทำเล็บมาสวยมาก มึงกูเลยมึงดู ก็สวยอ่ะ ถูกด้วย ใช่ อะไรวะ
ไม่มีหรอก พีซีล้อทอง มีแต่ R6 มึงจะลองปะล่ะ
สาวโดนตุ๋ยแกกูสโมกกินตุ๋ยน้ำหมกน้ำหมักนี่ปุ๋ยกูไม่อยากคุยพวกน้ำลายนี่ปุ๋ย เห็นมึงบอกว่าเฟี้ยว
บักบอล ทำเหี้ยน ทำเหี้ยน
โยโออิงอือเออโย
โอ้บรรยากาศดีขนาดว่าอยู่ทุ่งนาว่ะ โชคร้ายจักหน่อยอยู่ แลงโพด
ไอโฟนเซอร์ไพรส์น้อง เดี๋ยว ไอโฟนที่ให้ เห็นว่าอยากได้นานแล้ว
ผมเอาเครื่องเดิมได้ไหมพี่
เอา
เอาแจ้งความนะเอา
เรื่องของ
ทำร้ายอ่ะ โอ้ยเจ็บ
หน้า
อีอ้วน
ไป
เอ็ม กูใช้ให้มึงไปซักผ้าเนี่ยใช้ตั้งนานแล้วทำไมมึงยังไม่ไป
ไอ้นี่มึงใช้ใครเนี่ย
อ้าวก็ใช้มึงไง
ได้มึงใช้กูใช่ไหม
ใช่
ได้กูรอคำนี้มึงนานนะมึง
ทำไมทำไมมึงจะทำไม มึงจะทำไม
ป้ากูจะมาเอาแฟบนี่ไงเนี่ยแฟบกูไว้ตรงนี้นานแล้ว
เออ
กูก็ว่าจะซักอยู่
ไป ไป มึงไป
เอาบักทิ้งไปเลยนะไม่ใช่วะ โอ้มกับเบิ้งไหนมีแต่กูคุดอยู่ผู้เดียวนี่ แมงนี่ปาดโอ้ย คุดผู้เดียวแค่นี้มึงคุดรถ กูช่วยดอก
ว่าไงคะลูกค้า
ยังไม่หมดอ่ะขอคืนได้ปะ
อ๋อเดี๋ยวสักครู่นะคะ พี่กุ้งพี่กุ้งลูกค้าขอคืนของค่ะ
ไปไหวน้อง
ไว้ตรงนี้ และฉันก็ยืนแก้ผ้าอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันไม่เหลือแม้แต่กระทั่งกางเกงในเลย เพราะว่าฉันลืมข่าว และที่สำคัญคือมันถูกฉายออกไปหน้าจอโทรทัศน์ขนาด 55 นิ้วที่ตั้งอยู่หน้าบ้าน ซึ่งมันเห็นได้หมดเลยทุกคน <laughs> มันเป็นอะไร แม่ฉันติดกล้องใหม่ไว้ตรงนี้ และฉันก็ยืนแก้ผ้าอยู่ตรงนี้ ซึ่งมันไม่เหลือแม้แต่กระทั่งกางเกงในเลย เพราะว่าฉันลืมข่าว และที่สำคัญคือมันถูกฉายออกไปหน้าจอโทรทัศน์ขนาด 55 นิ้วที่ตั้งอยู่หน้าบ้าน ซึ่งมันเห็นได้หมดเลยทุกคน <laughs> มันเป็นอะไร
เดี๋ยว คืออะไรอ่ะ เธอ นี่มันผัวฉันนะ จับไม่ไปอันนี้มาจูงมือหมามามา
เสือม่วง
ไอ้บอส ไอ้บอส
เล็กกินข้าว
ตัวแข่งที่ผ่านเลยวะ
อ่ะไปทำอะไรมาเปิดแค่
ฉีดวัคซีนเลยดิ
อ่ะเนี่ยดูนี่เป็นไงบ้าง เหยียดเค
เอาบ่ได้แล้วแพงปวด
พ่อจะโยนนี่ใส่ปากหนูนะ หลับตา อ้าปาก หนึ่ง สอง สาม
ไม่อร่อย
แม่มันบอกไม่อร่อย ไม่ต้องแดก
อันนี้ตามัน อันนี้ตาอ้อย เจ้าตาหัก